ในวันที่เจ็ดธันวาเนี่ย ก็หลวงปู่ศิลาเนี่ยก็ไปที่วัดดอนใหญ่นะผมก็ได้ทาง หลวงพ่อช้างท่านเจ้าวาดวัดดอนใหญ่ซึ่งท่านก็โด่งดังในเรื่องของการรดน้ำมนต์อยู่แล้ว นะฮะแล้วผมเองวันนั้นเนี่ยเราก็มีงบประมาณไปสมทบกับวัดดอนใหญ่ นะเพื่อจะให้ทางวัดดอนใหญ่เนี่ยเป็นสถานที่สำคัญที่ท่องเที่ยวทางพุทธศาสนาต่อไปในอนาคตครับซึ่งวันนั้นผมก็ไปและผมก็เป็นประธาน ในการจุดธูปเทียนชัยมีพิธีพุทธาภิเษกนะฮะวัตถุมงคลอีกแล้วหลวงปู่ศิลาก็อธิษฐานจิตนะแล้วก็ท่านก็มี อ่างมีทางน้ำมนต์น้ำมนต์แล้วท่านก็เอาเอาเทียนเนี่ยเทียนเนี่ยนะฮะ ทำพิธีนะครับทำพิธีก็หยดน้ำตาเทียนลงในอ่างน้ำมนต์พอท่านดับเทียนท่านก็กวักมือเรียกผมให้เข้าไปแต่พอผมไปกราบท่านก็ชี้ว่าให้ดูใน อ่างน้ำมนต์ นะครับผมก็ดูในอ่างน้ำมนต์ก็มีน้ำตาเทียนเนี่ย หยดกระจายกันอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วหลวงปู่ศิลาท่านก็ เอานิ้วเนี่ยจุ่มไป นะในน้ำมนต์ นะผมก็เห็นชัดเจนเลยว่าตอนนั้นเนี่ยพอจุ่มไปปุ๊บเนี่ย น้ำตาเทียนเนี่ยวิ่ง วิ่งในอ่างน้ำมนต์แล้วท่านก็ เอานิ้วขึ้นมานะครับแต่พอนิ้วขึ้นมาปุ๊บผมก็ดูอยู่ ปรากฏว่าน้ำตาเทียนเนี่ยวิ่งไปเกาะกันไปรวมตัวกัน แล้วก็ออกมาผมก็อ่านเลขชัดเจนว่าสามห้าสอง นะครับท่านยังบอกผมว่าก็ให้ถ่ายถ่ายรูปไว้ได้นะ นะผมก็หยิบโทรศัพท์ซึ่งอยู่ในกระเป๋ากางเกงด้านหลังเนี่ยก็หยิบมาแต่พอผมเข้าไปที่กล้องกำลังจะถ่ายรูปเนี่ยเลขสาม ห้าสองเนี่ยก็ค่อยๆแตกตัวแยกออกไปเลขสามก็แยกออกไปแต่ยังเห็นเป็นเลขสามชัดเจนนะฮะ <coughs> เลขสองก็แยกไปอีกด้านหนึ่งก็ยังเห็นอยู่ชัดเจนว่าเป็นสามห้าสองผมก็ถ่ายรูปไว้ นะครับแล้วพอ ออกมาจากวัดนะครับออกมานั้นคนเยอะมากไปร่วมพิธีเป็นหมื่นๆคนนะครับก็ซื้อลอตเตอรี่นะซื้อลอตเตอรี่ที่แผงหน้าวัดอะนะว่าเนี่ยเป็นเลขห้าสองนะฮะอันนี้ก็ซื้อไว้สองสองสองใบ นะครับอันนั้นซื้อซื้อครั้งแรกก็ซื้อไว้สองใบเนี่ยเป็นเลขห้าสองทั้งสองใบ นะครับ แต่พอซื้อเสร็จขึ้นรถมาก็บอกลูกน้องนะบอกผู้ใต้บัญชาแล้วก็บอกพวกเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นแต่เราเห็นกับตาเราอยู่ไหน แล้วเราเห็นคนเดียว นะครับ ปรากฏว่าผู้ใต้บัญชาทั้งหมดท่านผอ.กองทั้งหมดในในอบจเนี่ยก็รู้กันหมด นะครับแล้วจากน้ำหน้าก็เราก็มีเจอใครผมก็บอก นะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยแต่เชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่ผมน่าอ่านเห็นสามห้าสองแล้วก็ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานด้วย
อืม
คือผมบอกไปหมดนะ ผมก็บอกบอกไปบอกไปไม่รู้ว่าใครจะซื้อบ้างอย่างยกยกตัวอย่างลูกชายนายกโบลิ่งเนี่ยนะก็ซื้อลอตเตอรี่พัดเนี่ยอีกยี่สิบสี่ใบนะห้าสองก็ถูกเหมือนกันนะแต่เมื่อกี้ถามดูเนี่ยสจในทีมผมเนี่ยถูกกันหมดเลย นะฮะถูกกันหมดเพราะผมบอกแล้วก็กระจายเข้าไลน์กระจายกันไปครับตอนนี้มีอยู่ร้อยใบ นะครับมีอยู่ร้อยใบเพราะอ้าวร้อยใบผมบอกเอาร้อยใบผมซื้อหมดเลยร้อยใบ นะครับก็ซื้อไปร้อยใบแล้วก็จ่ายตังค์เข้าไปทั้งหมดเนี่ยแปดพันบาทนะครับตอนนั้นก็อยู่กันหลายคน ครับแล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะผมถือว่าผมไม่มีโชคทางนี้อยู่แล้วไม่เคยถูกจริงๆขนาดซื้อเยอะแยะแจกลูกน้องอะไรก็ไม่ยังไม่ถูกเลย นะ แล้วพอวันนี้ <coughs> นะครับวันนี้ระหว่างที่ทำพิธีเปิดซอฟต์เทนนิสอยู่บนเวทีนะฮะเพื่อนคนที่เขาซื้อลอตเตอรี่ให้นะฮะหนึ่งร้อยใบเนี่ยเขาโทรเข้ามานะครับโทรมาเพราะอยู่บนเวทีผมก็รับนิดนึงบอกเดี๋ยวโทรกลับเขาบอกพี่ฟังนิดนึงนะ ลอตเตอรี่มันออกห้าสองพี่ถูก นะพี่ถูกตั้งร้อยใบนะครับผมโอเคโอเคเดี๋ยวคุยกันเหตุการณ์ที่ขึ้นก็เป็นแบบนี้ นะครับแล้วขณะเดียวกันพอผมลงเวทีมาผู้ใต้บัญชาที่อบจเนี่ย นะครับก็ โทรมากันใหญ่เลยบอกทุกคนถูกแล้วทันทีที่ประกาศเลขท้ายสองตัวว่าห้าสองเนี่ย นะลูกเราเสียงเฮกันลั่นตึกเลยที่อบจปทุมธานี ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ให้ ทางทีมเจ้าหน้าที่ไปเปิดบัญชีเฉพาะกิจเพื่อสร้างบ้าน ให้คุณพ่อคุณแม่ของพลทหารวายุสืบสานตามเจตนารมณ์ของพลทหาร วายุขวัญเสือเพราะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นโชคดีแล้วผมก็ถามว่าผมไม่รู้หรอกว่าจะได้ตังค์สักเท่าไหร่ นะฮะแต่เดียวกันหนึ่งร้อยใบเนี่ยคร่าวๆก็น่าจะประมาณ สองแสน บาทแล้วก็จะเอาอันเนี้ย สองแสน บาทเนี่ยจะบริจาคเข้า สร้างบ้านให้ตามเจตนารมณ์ของพลทหาร